สวัสดีค่ะ สุขใจวัยเก่าวันนี้นำเสนอเรื่องแก่แล้วทำไมต้องเข้าวัดไปฟังกันนะคะ การเข้าวัดเมื่ออายุมากขึ้นเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย ทำไมจึงจำเป็น หรือทำไมผู้สูงอายุจึงควรให้ความสำคัญกับการเข้าวัดมากขึ้น แท้จริงแล้วนะคะ การเข้าวัดไม่ใช่เป็นเพียงการไปทำบุญหรือปฏิบัติธรรม หรือทำตามประเพณีใดๆทั้งสิ้นแต่ยังเป็นกิจกรรมที่ส่งผลดีต่อชีวิตในหลายๆด้านอย่างเช่น ทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมและก็สุขภาพกายด้วย เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ชีวิตมักจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าวัยทองหรือวัยชรา ซึ่งเป็นเวลาที่หลายคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกลดบทบาทในสังคมลงเยอะเลย บางคนอาจจะเกษียณจากงานที่ทำมา บางคนอาจจะสูญเสียคนที่รักหรือรู้สึกเหงาเพราะลูกหลานเขามีชีวิตของเขา การเข้าวัดจึงเป็นทางออกที่ช่วยเติมเต็มความรู้สึกเหล่านี้ได้ วัดไม่ใช่เพียงเป็นสถานที่สำหรับการทำบุญ แต่ยังเป็นสถานที่ให้ความสงบและเป็นแหล่งรวมของชุมชนด้วย ซึ่งผู้สูงอายุที่สามารถพบปะผู้คนในวัยเดียวกันได้เนี้ย แม้แต่คนที่พร้อมจะรับฟังและก็ได้รับคำแนะนำจากกลุ่มคนวัยเดียวกันด้วยนะคะ การเข้าวัดยังช่วยให้ผู้สูงอายุอย่างเราได้ฝึกสมาธิและจิตใจในวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อมสภาพ มีจิตใจที่แข็งแรงสงบเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างการนั่งสมาธิฟังธรรมหรือแม้แต่การสวดมนต์ล้วนเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกจิตให้รู้จักการปล่อยวางนะคะอยู่กับปัจจุบันเป็นทักษะที่ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมากเลย การศึกษาพบว่าการฝึกสมาธิและการปฏิบัติธรรมมีผลดีต่อสุขภาพจิต เช่น ลดอาการซึมเศร้า เพิ่มความสุขในชีวิตได้ นอกจากนี้นะคะ การเข้าวัดยังช่วยให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้และเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ หลักธรรมอย่างเช่น การให้อภัย การรู้จักพอเพียง การรู้จักปล่อยวางไม่ยึดติด ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้สูงอายุอย่างเราสามารถปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีขึ้น การเข้าใจและการปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมเหล่านี้ ยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายมากขึ้นนะคะ การเข้าวัดยังเปิดโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ในวัดมักมีกิจกรรมต่างๆที่ให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าร่วมได้อย่างเช่น ทำบุญตักบาตร ช่วยงานวัด หรือแม้แต่การเข้าร่วมกลุ่มศึกษาธรรมะ กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมในสังคม แต่ยังช่วยลดความรู้สึกว่าเหงาและโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยๆในวัยนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ การเข้าวัดยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายได้ดีอีกด้วย กิจกรรมต่างๆอย่างที่เราทำกันในวัดนะ การเดินจงกรมเนี่ยเป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การทำงานช่วยเหลือวัด ล้วนเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว และออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง นั่นแหละประเด็นสำคัญนะคะ การแก่แล้วจะเข้าวัดไม่ใช่เป็นเพียงการทำตามธรรมเนียม แต่เป็นการลงทุนในชีวิตที่ช่วยเสริมสร้างความสุขและความสมดุลในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจ ความรู้ความเข้าใจในชีวิต และความสัมพันธ์กับคนในชุมชน การเข้าวัดจึงเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ชีวิตในวัยเกษียณวัยชราเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมาย